เหรียญจากกรุงเทพมหานครนะคะ วังหินลาดพร้าวนี่ค่ะ อันนี้ได้แล้วสองร้อยบาทสามร้อยบาทสองเหรียญนี้ ได้แล้วห้าร้อย
เข้าใจความคิดว่า
ท่านใดมีเหรียญนะคะต้องการขายก็ส่งมาได้นะคะ ข้อมูลที่อยู่ช่องทางป้านาจะบอกตลอดนะคะเกือบทุกคลิป <laughs> เหรียญนี้ค่อนข้างจะเสียไม่เป็นไรนะคะได้อยู่ เหรียญ เขาน่าจะไปโดนเหรียญนี้ นี่เลย น่าจะไปโดนน้ำยาอะไรสักอย่างหนึ่งกัด
มันอาจจะติด
ค่ะโดนกัดมา แดงเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะอ๋อเขาน่าจะล้างแล้วเนี่ยค่ะดูเหลืองๆ โอเคเดี๋ยวหยิบเหรียญไหนมานะคะก็บอกราคาเลยแล้วกันเนาะ เหรียญนี้เริ่มต้นที่สามร้อยบาทค่ะตราแผ่นดินรัชกาลที่ห้า เหรียญนี้รับซื้อสองร้อยบาทค่ะเหรียญลูกเสือ เหรียญนี้นะคะครุฑเฉียงปีสองห้าสองสองรับซื้อสิบบาทครุฑเฉียงปีสองห้าสองศูนย์ อ่าเหมือนกันเนี่ยเขามีสองพศครุฑ ครุฑเฉียงปีสองห้าสองศูนย์รับซื้อเหรียญละ สิบบาท ครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละ สามสิบบาทค่ะเหรียญนี้แท้นะคะรับซื้อสามสิบบาทครุฑตรง ครุฑตรงปีสองห้าสองห้าครุฑตรงนะคะเขาระบุที่เหรียญนะคะสองห้าสองห้าเนี่ยค่ะตรงนี้สองห้าสองห้าแต่จำนวนผลิตจริงเขาจะอยู่ตรงที่นกวายุพักตรงนี้ค่ะจะมีโค้ดนะคะสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าค่ะ โค้ดสองห้าสองหกสองเจ็ดจะมีราคาสูงมากส่วนสอง สองแปดสองเก้าราคาทั่วไปนะคะผลิตเยอะไม่เป็นราคาค่ะสองแปดสองเก้านะคะที่จะมีราคาก็สอง สองสองห้า สองหกสองเจ็ด เขาผลิตน้อยค่ะ ลองสังเกตลองส่องดูนะคะลองเอ่อใช้กล้องเล็กๆส่องค่ะกล้องกล้องส่องพระ กล้องที่เอ่อเซียนพระเขาส่องกันน่ะนะคะลองส่องดูเผื่อมีเจอสองห้าสองเจ็ดขายป้านาถได้ค่ะป้านาถก็รับซื้อ ก็ให้ราคาสูงกว่า เอ่อสองแปดสองเก้าอ่ะนะคะ อันนี้นะคะขอบคุณมากเลยที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายให้ป้านาถนะคะ คุณจากกรุงเทพค่ะ วังหินลาดพร้าว ท่านใดมีเหรียญตามภาพนี้ต้องการขายนะคะ เพิ่มเพื่อนมาเลยค่ะส่วนมากนะคะถ้า คลิปที่ป้านาถลงประกาศรับซื้อเหรียญนะคะป้านาถจะ
ผมใส่เรียนไม่เป็นคนหรอก
จะบอก จะให้ลิงก์นะคะให้ลิงก์ช่องทางติดต่อค่ะติดต่อมาได้เลยเพิ่มเพื่อนมาค่ะ